The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Enterprise Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเต๋อธนวินจาก The Enterprise นะครับ ก็เรายังอยู่กับธีมของเรื่องของ Digital Transformation แน่นอนนะครับ เป็นเรื่องที่พูดไม่มีวันจบนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาเล่าในเรื่องของตัว Culture and Leadership ในการทำ Digital Transformation เรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆ เนื่องจากว่าการทำ Digital Transformation ไม่ว่าเราจะมีระบบหลากหลายประเภทเข้ามาใช้เอาพวก Digital Technology เนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในองค์กรนะครับในทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งขายฝั่งซื้อ ฝั่งคนฝั่งอะไรก็ตามนะครับ ฝั่ง Operation สิ่งที่เกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อองค์กร แล้วก็ส่งผลกระทบต่อองค์กรเนี่ยมันแปลว่าการส่งผลกระทบต่อคนแน่นอน มันเป็นเรื่องของการสร้าง culture ใหม่ในการทำ innovation ในการเปลี่ยนแปลง ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด แล้วก็สร้าง S curve ใหม่ๆให้กับองค์กรนะครับ เราก็เลยมองว่าเรื่องของตัว culture and leadership เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่เราจะละเลยไม่ได้ในการทำ digital transformation นะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าแล้วการทำ culture play ใน digital transformation เนี่ยมันมีหน้าที่อย่างไรนะครับ จริงๆหนีไม่พ้นบทบาทของทีม IT หรือ CIO แต่ละท่านนะครับในองค์กรว่าจะต้องเป็นผู้นำเราเคยพูดหลายรอบแล้วว่าผู้นำในการทำ Digital Transformation เนี่ยแน่นอนว่าหนีไม่พ้นฝั่งของ CIO นะครับหรือทีม IT Manager ต่างๆ ในองค์กรนี่แหละ เราลองมาดูกันก่อนว่า คือเรื่องตอนสมัยเก่าเนี่ย CEO ก็จะบอกว่าอ้าว CIO priority ของคุณคือการ improve business process ให้ดีขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย Digital Leader ในฝั่งของ CEO เนี่ยเขาจะสั่งใหม่แล้วนะฮะเขาสั่งว่าให้ CIO เนี่ย develop innovative new product จะเห็นว่ามันค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ จากที่ IT เนี่ยเคยเป็น cost center ก็คือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงใช้เงิน spend มาแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงใน business process แต่ตอนนี้ role ใหม่ของทีม IT เนี่ยคือการสร้าง innovative product แล้วนะครับ ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ในมุมมองของคน IT อย่างผมละกันที่มีประสบการณ์ทางด้าน IT มานะครับว่าเมื่อก่อนเราก็แค่ไปทำระบบให้ แต่ตอนนี้เราต้องเพิ่มความ innovative ให้กับองค์กร รวมไปถึงการช่วยคิด Product ใหม่ๆ ด้วยซ้ำไปนะคะพอมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย IT จะไม่ใช่ cost center อีกต่อไปละ IT อาจจะเป็น profit center ก็ได้นะครับ เมื่อก่อน IT นี่เป็นตัว burn เงินขององค์กรเลย แต่ตอนนี้ IT burn เงินแล้วสามารถสร้าง benefit ในการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการคิด Product ใหม่ การเพิ่ม customer experience ใหม่ๆ ให้กับองค์กร แล้วก็หรือการทำ Marketing เนี่ยทีม Marketing ก็ยิง ad ไปแต่ IT อาจจะเอา tool ที่มาช่วยให้ Marketing เนี่ยยิง ad ได้สูงมากขึ้นอย่าง podcast ผ่านๆมาที่ผมเคยพูดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ IT เนี่ย ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้เราต้องสร้าง culture และ IT เนี่ยต้องมี leadership ในการทำ digital transformation ที่สูงมาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย priority ของ IT เนี่ยจะไม่ใช่การ cost saving อีกต่อไปแล้วนะครับ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง business process อีกต่อไปแล้ว แต่ว่า primary ก็คือการทำ business innovation ต่างๆ ให้กับองค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย IT จะไม่ใช่ day to day ละนะครับ IT เนี่ยจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับองค์กร แล้วก็สร้าง culture ใหม่ๆ ที่มันเปลี่ยนทั้งองค์กรไม่ใช่แค่ทีม IT นะครับ เพราะว่า IT เป็นแค่ leader ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นเฉยๆ แต่การที่ CIO จะต้องสร้างองค์กรร่วมกันในการสร้าง culture ขององค์กรใหม่ๆ ร่วมกับทุกทีมเลยนะครับ เรามี CEO COO ในการ endorse เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงสูงมากๆ อย่างที่การเปลี่ยนแปลงการสร้าง culture ใหม่ๆ ของการทำ digital transformation นะครับ แน่นอนว่ามันจะต้องเกิด massive change ในองค์กรแน่นอน แล้วการที่ massive change เนี่ย digital transformation เคยพูดหลายรอบแล้ว มันคือการที่ มันไปยุ่งเกี่ยวกับทุกคนในองค์กรไม่ใช่แค่ทีม IT IT innovate คนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเรื่องของ people issue ล้วนๆเลยนะครับในการที่จะทำ digital transformation IT ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเป็น leadership แต่การสร้าง culture องค์กรเนี่ยให้มันสูงมากๆเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆนะครับในการที่องค์กรควรจะมี culture ใหม่ๆ อย่างที่เขาคุยกันนะครับว่าแต่ละ stage ของการทำองค์กรตอนนี้เรากำลังเร่งสร้าง culture เอ๊ะ culture นั้นมันคืออะไร แน่นอนว่าถ้าเราผูกในเรื่องของตัว digital transformation culture นี้คือ culture ของการทำ innovative product แน่นอนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่า แล้ว IT อย่าง IT leader อย่างเงี้ยหรือทีม IT manager ต่างๆ CIO ต่างๆเนี่ยเขาต้องทำงาน cross function team กับทุกๆ ทีมมากกว่าที่เคยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้แค่ improve business process แล้วเขาเข้าไปร่วมสร้างproduct innovation ต่างๆ ด้วย มันเกิดการเปลี่ยนแปลงสูงอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่าเราจะต้อง reshape group เกิดการ reshape แน่นอนทีม IT ไม่ได้แบบนั่งทำงานแบบ 9 to 5 เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราต้องการมีการ reshape group มีการ reshape job title มีการแก้ไข business process long term ซึ่งการทำงานพวกนี้ IT เนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทุกๆ ทีมในองค์กรของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยculture ใหม่ๆ พวกนี้มันจะเกิดการ reorg แน่นอน จะมีตำแหน่งแปลกๆ ใหม่ๆ โผล่ขึ้นมา อาจจะแบบมี change manager เออโอเค change manager ไม่ค่อยใหม่มาก แต่ว่าอาจจะมีทีมแบบ business innovation team innovation leader organization development leader ซึ่งจะมีทีม IT เข้าไปยุ่งกับทุกคนเลย หรืออย่างประสบการณ์ของผมเนี่ยเคยเห็นว่าเขาแบ่งทีม IT ไม่ได้แบ่งตาม application function feature เขาแบ่งตาม business process เลยว่าเรา delegate IT head เนี่ยเข้าไปให้กับทุกๆ business function ของแต่ละองค์กรเลย ถ้าเกิดว่ามีการเป็นทีมงานที่เป็นการผลิต เราก็จะ delegate IT ทีมที่เก่งเรื่องนี้ เข้าใจ business process เรื่องนี้เนี่ยเข้าไปนั่งทำงานร่วมกันกับทีมเลยนะครับ กับกันในฝั่งขากลับกันผมเคยพูดในคอนเซปต์ในเรื่องของตัว Citizen Developer อันนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ คือไม่ว่า IT จะเข้าไปเข้าใจ business process และเราจะเห็นภาพแปลกๆว่า IT เนี่ยเข้าไป discuss business process กับ User Key User หรือ End User เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเข้าใจว่าถ้า process แบบนี้เราควรจะเอา Digital Technology เนี่ยอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือในขากลับกันเนี่ยในเรื่องของ End User หรือ Key User เนี่ยเขาอาจจะเข้ามาร่วมเป็น Citizen Developer ก็ได้นะครับ ผม recap นิดนึง Citizen Developer เนี่ยไม่จำเป็นที่ทุกคนจะต้องเขียนโปรแกรมเป็นเนาะหรือว่าเข้าใจเทคโนโลยีเป็น แต่ว่าเขาอาจจะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในทีมในการพัฒนาเลย เพราะว่าสิ่งที่ทางทีม IT เขาพัฒนาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เขาต้องใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ใช้งานเป็นคนออกแบบมันจะตรงใจมากที่สุด อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราก็ endorse นะครับว่ามันจะมีตำแหน่งแปลกๆอย่างที่ผมเรียน หน้าที่การทำงานอย่างเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับทีมเซลล์นะครับเขาก็ไม่ได้แค่ขายของแล้วเขาก็จะต้องเข้ามาทำการ เป็น Citizen Developer ในการร่วมพัฒนาร่วมกัน discuss ด้วย แล้วก็มีทางทีม IT เนี่ย delegate เข้าไปในแต่ละทีมเลย เพื่อที่จะเข้าใจสิ่งที่ลูกค้าสิ่งที่ user เขาเข้าใจจริงๆ และต้องการจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ Culture Leadership ในฝั่งมุมมองของ The Enterprise เนี่ยเราก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ย้ำอีกรอบนึงก็คือการสร้าง culture เนี่ยมันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็มีการสร้าง culture ใหม่ๆ เกิด innovative ใหม่ๆ fail fast ได้ มีการทดลองอะไรใหม่ๆ ด้วย tool ต่างๆ อย่างพวก low code low code พวกนี้เราก็จะสามารถนำมันเข้ามาทำ5 week จบ เอ้ยไม่ work เปลี่ยน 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 ไม่ต้องรอให้ IT นั่งทำ9 to 5 แล้วก็ 2 เดือนครับ 3 เดือนครับ อันนี้ก็คงไม่เหมาะนะครับ แต่คนที่มีหน้าที่ชัดเจนจริงๆ ก็คือทีม CIO หรือทีม IT Manager ต่างๆ เนี่ยที่จะเป็น Leadership ในการเร่งปฏิกิริยาในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็เกิดการ reorg อาจจะ delegate ทีม IT เนี่ยเข้าไปนั่งกับลูกค้าเลยได้ไหมนะครับ เราไม่ต้องมองแล้วทีม ERP ทีมนี้คนนี้ดูทีมเว็บ ทีมแอป ทีม Infra เราอาจจะต้องลองเปลี่ยน reorg structure ใหม่ดู เพื่อให้มันสอดคล้องกับ culture ที่มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ผมก็มั่นใจนะครับว่า ถ้าเราเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ย user หรือ key user ที่ใฝ่รู้ยังไงเขาจะสามารถมาเป็น citizen developer ร่วมกับเราได้แน่นอน ก็หวังว่าบทความนี้จะทำให้การ Digital Transformation สร้าง culture ใหม่ๆ ในองค์กรของคุณได้อย่างชัดเจนนะครับยังไงฝากติดตาม The Enterprise Podcast ในตอนถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
The Enterprise Podcast เรื่อง Business Innovation และ Digital Transformation สำหรับทุกคน